สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผมสวัสดีชาวโลกครับผม มื้อนี้นะครับเป็นวันพระนะครับผม ก็เป็นวันออกพรรษาด้วยนะครับก็ ไปบ้านมาครับผมไปบ้านที่เพชรบูรณ์มาครับนี่ครับ ของดีครับ ขี้ปูครับผมรู้จักขี้ปูปะครับ คนเพชรบูรณ์จะรู้จักดีนะครับนกขี้ปูนี่ครับ ก็ ซื้อขี้ปูมาครับก็ถ้าไปทางเหนือนะครับนกไปทางเชียงใหม่ขี้ปูมันก็จะสีดำๆนะครับเนาะแต่ถ้าทางเพชรบูรณ์ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาแจ่วขี้ปูกันครับเนาะเออ คนเพชรบูรณ์อยากกินบ่ครับนี่แจ่วขี้ปูมันนี่มีหน่อไม้ต้มนะครับแล้วก็นี่ครับ ฟักแมวครับเดี๋ยวเราไปต้มกัน มียอดผักไส้ครับผมมะระขี้นกครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตำขี้ปูกันเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาตำ แจ่วขี้ปูกันเลยครับผม เราก็เตรียมนี่ครับใส่กระเทียมลงไป พริกครับผม ใส่มักเผ็ดก็ใส่หลายครับ เอาจัดจ้านเลยครับ โอเค อันนี้เราก็ตำเลยครับ เอาตำพอแหลกได้ก็พอแล้วครับ โอ เคครับเรียบร้อยแล้วครับเราตักใส่เลยครับเราจะเราจะไม่เอาขี้ปูใส่ในครกนะครับผม เสียดายมันครับผมเวลาคด ใส่ไปเลย นี่ครับ คนครับผม ปรุงรสสักหน่อยครับ มะนาวครับบีบไป นี่ครับ ผงชูรสครับ น้ำปลาสักหน่อย ถ้ามันข้นเกินไปก็ใส่น้ำต้มสุกหน่อยนะครับ ใส่ลงไปครับหน่อยนึงโอเค ให้มีน้ำน้อยๆครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับ แจ่วขี้ปูครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ ดูดิ โอเคครับพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผม แจ่วขี้ปูครับผม อ่าหน่อไม้ต้มครับนี่ครับฟักแมวครับผม ต้มสุกแล้วครับฟักแมวครับ นี่ครับ นี่ ครับผม อือหือ นะครับ กินข้าวเหนียวครับจ้ำเลยครับโอ้ ขออนุญาตด้วยครับผม ซ่อนออกก่อน อือหือ นะครับ อืมแซ่บครับ หน่อไม้เนี่ยต้องเป็นหน่อไม้คายหรือหน่อไม้ไร่นะครับผม นี่เป็นหน่อไม้ลวกครับมื้อนี้ ซื้อมาจากตลาดครับ แซ่บครับ อืม นี่ครับเห็นอยู่ตลาด ไม้ยี่สิบบาทครับ นี่ครับเอาปูนานี่นะครับไปเฮ็ดน้ำขี้ปูครับผม ครับ อ่าอีพ่ออีแม่ก็จะเด็ดครับผมเนี่ย เอาขาเอาพวกนี้ครับ เอาแกะอองมันอย่างเงี้ยครับ เอาไปตำครับแล้วก็เอาลง มันมันอยู่ตรงกระดองมันนี่ครับผม นะครับเอาไปตำไปเคี่ยวมันจะเป็นออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม โอ้แมงวันหลายใช่ป่ะฝูงบินต่ำนี่ก็ได้ ครับ นะครับ ข้าวเหนียวครับ ตำไปครับมันปูครับมันปู อือหือนี่ครับ อือหือ อือหอม ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามช่องด้วยนะครับคนหลังเขา Channel ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับเดี๋ยวกินกันต่อครับผม นี่ครับ ผักไส้ครับผม กรอบๆ มารักที่นกครับ